สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันทักทายกันก็มีแนวทางของตัวเลขมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าค่ะ เป็น FC ทางบุรีรัมย์นะคะ คุณเดือนบุรีรัมย์เพิ่นกะ โทรมาบอกแนวทางนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอก อ่า เลขวิ่ง ปรากฏว่าเลขวิ่งคุณเดือนเขานะคะ บนเพิ่นไหมางวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วบน วิ่งสี่กับหนึ่งว่าสันค่ะ จับคู่เพิ่นไหมาสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ปรากฏว่าเลขจับคู่บ่เข่าค่ะ เขาเลขวิ่งนะคะ วิ่งสี่กับหนึ่งบน บัดนี้ส่วนสองตัวล่างนะคะ คุณเดือนเล่าให้เลขวิ่งมา เก้ากับห้านะคะ จับคู่เก้าห้าห้าเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าจับคู่กับบ่เข่าอีกนะคะ เข่าเลขวิ่งนะคะ บัดนี้ คุณเดือนเพิ่นก็บอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าสั่นค่ะ บัดนี้งวดนี้คุณเดือนเพิ่นก็ ให้แนวทางมาแล้วนะคะ บอกแนวทางมาแล้วละ ก็ พี่น้อง FC ก็ มาไปฟังไปเบิ้งตัวเลขคุณเดือนนำกันนะคะ ว่างวด วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คุณเดือนเพิ่นจะได้ตัวใดมีตัวใดมาฝากพี่น้อง FC สิถูกใจตรงใจกับพี่น้อง FC อยู่ ตอนนี้บอนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องรัตมณี channel ค่ะ ไปค่ะบัดนี้มาไปฟังไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยนะคะ คุณเดือนเพิ่นกากำลังอยู่ในสายพอดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ คุณเดือน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดจ้า
จ้าได้เลือกค่ะ
อยู่ดีสำบายบ่เนาะคุณเดือนเป็นจังไดอยู่ดีสำบายบ่ค่ะ
จ้าดูดีสบายดีค่ะ
ค่ะ อันได้แล้วบ่จ้าคุณเดือนเลขงวดวันที่สิบหกนี่จ้า
จ้าได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้จึงงวดที่ผ่านมาเนาะคุณเดือนก็เขาเลขวิ่งแม่นบ่ค่ะ
เขาเต้วิ่งค่ะเขาเต้วิ่ง
เขาเลขวิ่งเนาะวิ่งสี่
จ้า จ้า
ค่ะ
เขาวิ่งสี่เขาวิ่งเก้า
วิ่งสี่วิ่งเก้ากับเข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
จ้า
คุณเดือนเนาะ บาทนี้
จ้า
คุณเดือนนี่ก็ได้เลขวิ่ง หลายปันไหนเนาะอยากดูไล่ได้คุณเดือนค่ะ
จ้า <laughs> เน้นแต่เลขวิ่งเหรอค่ะเลขวิ่งมันไม่เคยผิดจากเลขวิ่ง
ค่ะวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดเนาะจ้ะ
จ้า
ค่ะ เป็นเป็นคำนวณ
คำนวณจ้ะ
คำนวณได้พร้อมแล้วก็ฝัน
หวันตืม
ฝัน ฝันพร้อมเนาะค่ะ
จ้า
อืม เป็นหวยสูตรคำนวณแล้วก็ฝัน ความฝันมาประกอบน้ำ
จ้า
นะคะ
จ้า
ส่วนมาก ส่วนมากนี่เขาเลขเลขวิ่ง
เลขวิ่งจ้ะเลขวิ่ง
ถูกมาจากงวดแล้วค่ะ คุณเดือน
โอ้ยเพิ่งทำได้สามงวดนี่สามงวดสี่งวดนี่จ้ะ
สามสี่งวดกับเขาทั้งสามสี่งวดเลยเนาะ
จ้า
แม่นบ่จ้ะ
จ้าเขาจะเลขวิ่งเฮ้ยเขาจะเลขวิ่ง
ค่ะ เขาจะเลขวิ่ง ส่วนมากเขาเลขวิ่ง จับคู่
เออ
จับคู่กับบ่ค่อยเขา
ตัวก็คือว่าเขาก็เขางวดเดียวงวดนั่นงวดอันนี้สองหกหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ เอาบัดนี้งวดนี้
วันนี้เอาเอาวิ่งบน
วิ่งบน
แปดกับเก้า
วิ่งแปดกับวิ่งเก้า
จะ เน้นทั้งสองตัวทั้งแปดทั้งเก้าเลย
ค่ะ เน้น
มาจับคู่
เน้นแปดกับเก้า
จับคู่แปดสองเก้า
จับคู่ สามตัวพอค่ะคุณเดือน
จ้าจ้าสามตัวค่ะ
ค่ะสามตัวแปด
สองเก้า
แปดสองเก้า
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้าค่ะ
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าค่ะแปดหกเก้า
จ้าแค่นี้เลยแล้วก็เน้นเน้นแปดสี่เก้า
เน้นเน้น เน้นแปดสี่เก้าเนาะจ้ะ
สี่เก้าเก้าสี่สองตัว
สองตัวสี่เก้าเก้าสี่
เน้นสี่เก้า
เน้นสี่เก้า
จะเอาเลขล่างที่นี่
ค่ะ สองตัวล่างค่ะ
เอาเลขวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ค่ะวิ่งค่ะ
วิ่งห้ากับสาม
วิ่งห้ากับสาม
เน้นทั้งสองตัวทั้งห้าทั้งสามเลขวิ่ง
ค่ะ
เอาจับคู่
ค่ะเน้น
สามห้าห้าสาม
สามห้าห้าสาม
สามสาม
สามสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
เน้นตัวเดียวสามห้า
เน้นเน้นสามห้า
จ้า
จ้า ตัวเน้นเน้นเน้นล่างสามห้าเนาะจ้า
จ้า
งวดนี้คุณเดือนมั่นใจ จักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
มา กระโดดเปอร์เซ็นต์คือเก่าแต่เลขวิ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดมั่นใจที่สุดคือเลขวิ่งเนาะค่ะ คุณเดือนเนาะ
แต่แปดแปดมาแต่ลักร้อยเด้อแปดลักร้อย
แปดหลักร้อยนะคะ
จ้า
คุณเดือนบุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ
จ้าเอาเอาไม้เอาเดือนบุรีรัมย์น่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณเดือนบุรีรัมย์นะคะ คุณเดือนนี่ก็ เฮ็ดมาได้สามงวดแล้วงวดนี้งวดที่สี่ส่วนมากเลขวิ่ง เลขขยันเนาะค่ะ
วิ่งเด้อ
เลขขยัน
จ้า
เลขขยันนี่เขาตลอดบ่เคยพลาดเขาบนล่าง นะคะ เอางวดนี้จับคู่คุณเดือนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะเด้องวดวังหันคุณเดือนก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือกัน
จ้า
ก็เขา
เขาจะ
ค่ะ เขาวิ่งบนล่างคือกัน คุณเดือน
จ้า
บอกว่าวิ่งตัวละสองหมื่น นอกจาก
ลูกสาวบ่แม่นลูกสาวซื้อสองหมื่นนั่นเดือนหมื่นเดียว
ว่า อ่า ค่ะ ลูกชายวิ่งตัวละสองหมื่นคุณเดือนหมื่นหนึ่งก็ถือว่าโชคหมานคือเก่าละจ้ะได้คือเก่าเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ เอางวด
เจะลูกมันบางหังเว้าลูกมันหายเด้อ
<laughs> เอาเอาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนำค่ะ คุณเดือน
จ้า
ค่ะตัวเลขอ่าทุกตัวเฮาก็แบ่งปันกันไป ถ้าเพื่อเพิ่นมากเพิ่นก็
จ้า
จังค่อยเอาน้ำบ่มากก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เด้ออย่า อย่าว่าให้กันนะคะก็แค่คำนวณได้ก็เฮ็ดเองซื้อเองอยู่แล้วเนาะค่ะ คุณเดือน
จ้าซื้อเองนี่แหละ
ค่ะ คุณเดือนเฮ็ดเองซื้อเองกับคนมักเลขเนาะบัดนี้
จ้า
เห็นว่ามันถูกมันเข้าอีหลีก็เลยอยากเว้าสู่ สู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ
จ้าก็อยากให้ถูกน้ำคนบ่มีเงินก็ได้มีเงิน
ค่ะก็อยาก ค่ะกันอยากให้ถูกน้ำหันหาแม่นนั่น
จ้า
ได้ โชคได้ลาภอีหลีก็พอมีเงินใช้ช่วงนี้ก็แฮง เงินเขายากหมากแพงเนาะโรคระบาด
เอาเอาเบอร์โทรลงให้นำแน่เด้อค่ะ
คนก็ตกงาน จ้าจ้าลงเบอร์โทรคุณเดือนด้วยนะคะ แม่นว่าจ้า
เออเพื่อมีคนถามจากเลขวิ่งนะ
ค่ะค่ะหามีคนถามมาเนาะจ้าจ้า
เออ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใด สนใจก็ โทรหาคุณเดือนได้บอกเลยค่ะ คุณเดือนเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สามแปดหกเจ็ด
สามแปดหกเจ็ด
จ้า
ค่ะ นี่ก็เป็น เบอร์โทรคุณเดือนเด้อค่ะ เด้อผู้ใดก็ สนใจเลขขยันคุณเดือนก็ โทรถามโดยตรงได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับเลขสามตัวบน สองตัวบนมีให้ไปให้ไว้ไปค่ะคุณเดือน
สองต้นบนก็ให้สี่เก้าเก้าสี่นี่เด้
อ๋อสองตัวบนสี่เก้าเก้าสี่
สี่เก้าค่ะ
ค่ะสองตัวล่าง
สามห้าห้าสามเด้
สามห้าห้าสามตัวเด่นตัวเน้นเนาะค่ะ
ตัวเน้นนะสามห้า
ค่ะตัวเน้นสามห้า
เออ
เอาก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิงเด้อค่ะเด้อตัวเลขคุณเดือนก็ บ่พลาดจักงวดนะคะสำหรับเลขวิ่ง ค่ะ เอาคุณเดือนมี แนวใดสิฝากพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอมีแนวใดสิแนะนำเพิ่นบอค่ะ ฝาก
ก็บอกแต่ว่าก็ให้ถูกกันทุกคนน่ะล่ะค่ะ
ค่ะ ขอให้ถูกทุกคนเนาะจ้าถ้า
จ้า
ถ้าผู้ใดก็อยากถามเลขวิ่งคุณเดือนก็โทรตามเบอร์ที่คุณเดือนขึ้นไว้ให้เด้อค่ะ เนาะจ้าคุณเดือนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเลขงวดวันที่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตัวเลขคุณเดือนบุรีรัมย์นะคะ งวดที่แล้ว เขา
ลงศรีสะเกษ
ค่ะ <laughs> งวดที่แล้วว่าศรีสะเกษบ่แมนเด้อคุณเดือนเราขอแก้ ให้ว่าคุณเดือนบุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้มาอยู่บุรีรัมย์แล้วแต่ก่อนน่ะ
อ๋อ
วัดศรีสะเกษแต่เฟซอยู่บุรีรัมย์
ค่ะ ก็เลยมาอยู่บุรีรัมย์ก็ให้ใส่สายาว่าบุรีรัมย์ซะเนาะ
จ้า
ค่ะ ค่ะคุณเดือนขอบคุณคุณเดือนหลาย ๆ เด้อค่ะ เด้อที่มาแบ่ง
ค่ะ
แบ่งปันแนวทางตัวเลขนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณเดือนขอให้คุณเดือนโชคดีโชคหมานร่ำรวย ให้ถูกสามโตตรงๆ หรือว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ คุณเดือน
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ